นิทานพื้นบ้านท้องถิ่นภาคอีสาน มีตำนานภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เรื่องเล่าปรัมปรา ความรัก ความกล้าหาญ และสายสัมพันธ์ของคนกับธรรมชาติ
เสียงเพรียกจากภูตะวัน คือเสียงลึกลับที่ดังขึ้นทุกๆ ห้าสิบ ปี เตือนถึงภัยพิบัติจากธรรมชาติที่กำลังมาเยือน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ต้องการผู้กล้าไปปลุกดวงใจภูตะวัน ให้ตื่นขึ้นเพื่อปกป้องผู้คน หนุ่มน้อยชื่อปิ่น กับหญิงสาวผู้ฟังเสียงธรรมชาติได้อย่างนวล ต้องผจญภัยสาดานแห่งภูเขา เพื่อกอบกู้ศรัทธาของชาวบ้านและตนเอง ณ หมู่บ้านเล็กริมภูเขาตะวัน ชีวิตยังคงดำเนินไปตามวิถีเดิม เสียงควายเดินลากไม้ เสียงข้าวโพดประทะกระด้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังประสานสายลม แต่ในวันหนึ่ง เสียงลึกลับแผ่วเบาเริ่มดังมาจากภูเขา เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ยกเว้นหญิงสาวชื่อนวลผู้มีหัวใจผูกพันกับธรรมชาติ เธอหยุดกลางทุ่งยืนนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงเสียงนั้นที่ไหลผ่านสายลมเข้าหัวใจของเธอ
นั่นมันเสียงอะไร เสียงที่เหมือนร้องเรียก
เฮ้ย ฟังมากไปก็เพี้ยน เสียงลมมันพัดลงจากเถานะหนู
ไม่ค่ะยาย มันไม่ใช่แค่เสียงลม หนูรู้สึกได้ เหมือนเขากำลังเรียกเรา
เสียงเปลวไฟในกระท่อม เสียงเปิดหนังสือโบราณ นวลรีบมาหาตาเท่ากล้า ชายชราผู้เคยปีนภูตะวันในวัยหนุ่ม เขาไม่ตกใจเมื่อได้ยินเสียงเพรียก ตาเท่ากล้าเปิดตำราหินเก่า เผยเรื่องเล่าอันเก่าแก่ ดวงใจแห่งภูตะวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลับไหล และต้องปลุกขึ้นทุก ห้าสิบ ปี ก่อนเปลวไฟใต้ดินจะกลืนหมู่บ้านลงสู่ธรณี นวลฟังตาเท่าอย่างตั้งใจ และก็พูดกับตาเท่าว่า
นวลเสียงสั่นเล็กน้อย ถ้าเท่ากล้า หนูได้ยินเสียงบางอย่าง มันเหมือนเสียงเพรียก จากภูเขา ถ้าเท่ากล้า หยุดมือจากการเขียนชำเลืองตาขึ้น เจ้าก็ได้ยินแล้วสินะ แสดงว่าเขาเริ่มส่งเสียงอีกครั้ง เขาถอนหายใจเบาๆ ห้าสิบปีผ่านไปรวดเร็วยิ่งนัก นวลขยับเข้ามาใกล้ หนูไม่เข้าใจค่ะ ทำไมถึงเป็นหนูคนเดียวที่ได้ยิน ตาเท่ากล้า ไม่ใช่ทุกคนจะได้ยินเสียงของภูเขา มันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันคือเสียงของดวงใจที่กำลังตื่นจากนินทรา เขาเปิดหนังสือหิน เผยหน้าที่มีสัญลักษณ์เครืองแสงเล็กน้อย ตาเท่ากล้าอ่านเสียงต่ำ เมื่อเพลวแห่งดรณีเริ่มสั่น เสียงเพรียดจะล่องลอยสู่หูผู้ที่หัวใจสะอาด นี่คือคำทำนายดั้งเดิม เงียบไปอึดใจ นวล แล้วหนูต้องทำยังไงคะ หนูควรจะไป ใช่ไหม ตาเฒ่ากล้า สบตานวลแน่นนิ่ง เจ้าต้องไป และเจ้าจะไม่ได้ไปคนเดียว หากใจเจ้ามั่นคง ภูเขาจะนำทางเจ้าเอง
นวลไปหาปิ่น ชายหนุ่มขยันผู้เป็นเพื่อนเล่นตั้งแต่เด็ก เธอบอกเรื่องเสียงเพรียกและตำนานภูเขา ปิ่นลังเล เขาไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ แต่ในแววตาของนวลเขาเห็นความจริงบางอย่าง ระหว่างเสียงหัวใจกับเสียงกลัว ปิ่นเลือกสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งถึงเขาจะไม่เชื่อ แต่ก็ต้องไป เพราะว่าจะปล่อยให้นวลไปคนเดียว มันก็อันตราย ปิ่นเลยพูดว่า
มันอันตรายนะนวล เธอไม่กลัวหรอ
ฉันต้องไปนะปิ่น ถึงไม่มีใครเชื่อ ฉันก็ต้องขึ้นเขา ถึงมันจะอันตราย ฉันไม่กลัว
เธอรู้ใช่ไหม ว่าเส้นทางนั้นอันตราย
ถ้ามันจะช่วยคนทั้งหมู่บ้าน ฉันก็ยอม
งั้นก็รอฉันด้วย ฉันจะไปด้วย เราจะไปด้วยกัน
การเดินทางสู่ยอดภูตะวันไม่เคยง่าย ปิ่นและนวลเดินฝ่าทางรก พงไม้และหมอกหนา ราวกับภูเขากำลังทดสอบใจของพวกเขา เส้นทางถูกบดบังด้วยลวงตา ทั้งฝนหิน เสียงหลอก เส้นทางซ้ำซ้อน แต่นวลรู้ว่าต้องเชื่อเสียงที่อยู่ภายใน ไม่ใช่สายตาหรือหู และทั้งสองก็เดินไปเรื่อยๆ นวลไม่รู้สึกกลัวสิ่งใด จิตใจแน่วแน่
เราเดินกลับทางเดิมอีกแล้ว นี่มันหลงวนใช่ไหมนวล ฉันจำต้นไม้นี้ได้ ต้นที่มีรอยฟันขวานี่ไง
อย่าฟังเสียงลม ฟังเสียงข้างใน ใจเรารู้ทาง
เสียงลมหยุดวูบ ราวกับทุกอย่างสงบลงชั่วครู่ ใจเรา แต่ใจฉันมีแต่ความกลัวตอนนี้นวล แล้วเธอล่ะ ทำไมถึงมั่นใจนัก
เพราะตอนที่ฉันฟังเสียงข้างใน ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันเห็นเธอเดินอยู่ข้างๆ
ภูตะวัน เสียงกระซิบแผ่วเบาในลม ผู้ที่เชื่อใจจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ เสียงลมพัดแรงวูบหนึ่ง แล้วสงบลง งั้นฉันจะลองเชื่อเธอดู เชื่อในเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน
หลับตาแล้วเดินไปพร้อมกัน เส้นทางจะปรากฏ เมื่อใจเรามั่นคงพอ
เมื่อถึงลานหินศักดิ์สิทธิ์ ยอดภูตะวันทั้งนิ่งงัน ราวกับเวลาหยุดหมุน นวลยืนนิ่ง หลับตา และปล่อยเสียงในใจ ให้ไหลผ่านริมฝีปาก เสียงเพลงท้องถิ่นแผ่วเบา เสียงเพรียกนั้นกลายเป็นบทเพลงโบราณ สะท้อนก้องหุบเขา ดวงใจแห่งภูตะวันส่องแสงสว่างกลางลานหิน เผยแก่นแท้ของพลังแห่งศรัทธา และเปลวไฟใต้ดินก็สงบลงอย่างปาฏิหาริย์
เจ้าดิน เจ้าแผ่นฟ้า ได้ยินเสียงข้าไหม
เธอ เธอคือผู้ที่เขารอจริงๆ ขอบใจ ผู้มีหัวใจฟังธรรมชาติ ไม่หวั่น แม้จะเดินคนเดียว
เสียงไก่ขัน แสงอาทิตย์ยามเช้า รุ่งเช้าใหม่ในหมู่บ้าน ฟ้าสดใสกว่าที่เคย ชาวบ้านเริ่มเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขามองนวลและปิ่น ไม่ใช่แค่หนุ่มสาวธรรมดาอีกต่อไป แต่คือผู้ปลุกดวงใจแห่งภูตะวัน และในทุกๆ ห้าสิบ ปีข้างหน้า จะมีเสียงเพรียกดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ไม่ใช่เพียงเสียงจากเขา แต่คือเสียงที่ปลุกหัวใจให้กล้าหาญ เชื่อมั่นและศรัทธา
หมู่บ้านนี้จะไม่มีวันลืมสองคนนี้ ผู้ฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน
ปิ่น ยิ้ม เราทำได้ เพราะเราเชื่อเสียงนั้น และเชื่อกันและกัน
นับแต่นั้นมา หมู่บ้านเล็กใต้ภูตะวันก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนเริ่มเรียนรู้ที่จะเงี่ยหูฟัง ไม่ใช่เพียงเสียงลม เสียงใบไม้ หรือเสียงผู้เฒ่า แต่ฟัง เสียงจากหัวใจ เสียงที่เรียกให้เราเชื่อมั่น กล้าหาญ และศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น ดนตรีเริ่มแผ่วลง ตำนานเสียงเพรียกแห่งภูตะวัน อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าบนหินเก่า หรืออาจเป็นคำกระซิบจากธรรมชาติ ที่ยังคงรอคนธรรมดาอย่างเรา ให้ได้ยินในวันที่โลกทั้งใบเงียบลง เสียงลมผ่านภูเขาอีกครั้ง เบาๆ และเมื่อถึงเวลานั้น ใครสักคนอาจเป็นคุณ ก็ได้ที่จะได้ยินเสียงนั้น